โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับปันนะครับครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น deck ของ Scarlet Witch นะครับผม เป็น deck เน้นแบบว่า ปั๊มพลังนะเป็นหลักนะครับ ทุกคนน่าจะส่วนใหญ่น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าตัว deck ตัวของไม่ใช่ deck ดิการ์ด โล่นะครับโล่ของ Scarlet เนี่ยมันปรับมาใหม่นะครับมี บวกพลังเพิ่มขึ้นมาด้วยนะก็คือถ้าเกิดว่าเราแบบยังไงอะ Scarlet Witch เรามี1ตัวใช่ไหมมันบวก3ใช่ไหมครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นบวก5ถ้าเกิดว่าเรามีโล่1ใบนะครับประมาณนี้นะ ถือว่าดี เลยนะครับ แล้วพอมาเล่นกับวิชาเนี่ย Scarlet 5 บาท มันทำให้ power เราเยอะนะครับ ส่วนตัวคิดว่า Scarlet ปรับมาค่อนข้างดีเลยนะเอาไปเล่นกับตัว5บาทนะดีนะครับ ส่วนถ้าถามว่าเอาไปเล่นกับตัว4บาทดีไหมก็ดีนะครับแต่ว่าตัว4บาทอ่ะจะทำให้เราแบบว่าไม่มีฮิลนะครับ มันตีกันเร็วไปปะถ้าเกิดว่าเร็วเกินแล้วคลิปมันกระตุกผมต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าไปดู คลิปที่แล้วมาของหมอ กระตุกเหมือนกันนะ จริงๆถ้าคอมมาอย่างนี้ถ้าเกิดเรามี Scarlet 4บาทสักตัวหนึ่งก็ดีนะเพราะว่าจะได้ยกนะครับอันนี้ไม่ได้ยก แย่มากคือผมตัด damage เขาไม่ได้เลย ไม่ดีเลยครับ ปั๊บ3หน่วยออบอร์ด ประกัน2เท่ากับชนะนะครับผมบอกก่อนนะ ผมเน้นยกไปทางตัวอย่าง Scarlet Witch นะครับ ถามว่าชนะเพราะตัวอะไรนะผมพูดตรงๆเลยนะบอร์ดเราอ่ะมันแข็งมาก โอ้โหเขาโดด3อ่ะ แต่ผมโดดไป2อ่ะผมเสียโดดฟรีอ่ะ
Only a witch can sort this out.
ตอนแรกผมว่าจะซื้อตัวของ Scarlet นะ แต่ว่า เห็น power เขาแล้วมันใหญ่อะผมก็เลยต้องเปลี่ยน จริงๆตานี้ผมเล่นไม่ทันนะ แต่ว่าดูใน replay มันไม่ได้บอกเวลาไง จริงๆตานี้ผมเล่นไม่ทัน ผมเห็นคนเอา แมนทิสมาเล่นเยอะขึ้นแล้วนะ เอาจริงๆ ไม่รู้ว่ามันเก่งยังไงนะ ถ้าใครรู้ก็ ช่วยบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมใส่เพื่อ ให้ Scarlet Witch มันเสกนะครับ เสกตัวของการ์ดอย่างวิชามาเนาะ แล้วก็ยังแพ้อเวนเจอร์อยู่ดีนะครับ ผมอะ roll ผ่านไอ้ โดมสายฟ้านะครับ ลืมไปว่าต้องซื้อมาใช้นะ นี่ครับทำ8ดาว เอาจริงนะ เหมือนผมเพิ่งรู้ตัวว่าต้องใช้อะ นี่ครับ power all board คือ สูงมากๆเลยนะ ที่ผมวางอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมจะไม่ยกตัวอย่างทอนะ อย่างที่บอกนะครับ เราจะโฟกัสไปตัวของ Scarlet นะครับ ถึงทอมันจะเก่งกว่าก็จริงแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเน้น buff พลังมันก็เก่งพอกันนะครับ ส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้นนะ ข้อเสียของการไม่ได้เอาหมอมานะครับ ก็เท่าที่ผมเห็นนะ ก็คือ เราไม่ได้ โลล้านฟรีนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาหมอมาจะมีตัวโลล้านให้ฟรีอยู่นะ นั่นก็คือตัวของ ด็อกเตอร์สเตงนะครับ Space Suit ถ้าหยิบตัวนั้นมาก็คือได้โลล้านฟรีนะ ตอนนี้ power ทั้งบอร์ดเราบหวั่นแล้วนะ จริงๆ late game จะขายตัวอย่างเวฟก็ได้นะครับ แต่ที่ผมเลือกเอาไว้เพราะว่า เป็นตัวอวยผมอะแค่นั้นเลย จริงๆ ขายเวฟแล้วเอาหมอลงก็ได้นะครับ ตอนนี้หมอเก่งแล้วนะ คือแบบถ้าเกิดว่าเราหยิบหมอมาบัฟหมอด้วยก็ดีนะครับ ตานี้โล่สกาเลตผมไม่ออกเลยนะ ใส่มา4อย่างน้อยๆก็ ออกมาสักใบอะ โล่สกาเลตมี4ใส่4นะครับ บัฟเยอะมาก หรือถ้าหากว่าใครไม่มีเลยเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ เอาจริงๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมที่2กันเลยครับผม โอเคครับ ก็กลับมาอยู่กันในเกมที่2นะครับ มา เดี๋ยวปรับคูณ2ไม่ติด ได้ละ <laughs> นะครับ โอเค เกมที่2นี้นะครับ ผมก็ มีศึกระหว่างแม่มดด้วยนะครับ ศึกระหว่างแม่มดคืออะไรนะครับ ก็สกาเลต4บาทปะทะกับสกาเลต5บาทนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็มาดูเลยนะครับว่า ใครจะเก่งกว่ากันนะครับ <laughs> โอเค เฟสนี้นะครับ เขาเลือกที่ยัดอโบมาเลยนะครับ ไม่เข้าใจว่ายัด ต้องลงทุนขนาดนั้นเลยไหมนะครับ <laughs> โอเคครับ แล้วเฟสนี้เนี่ยเกมนี้ดิ พูดผิด ผมเล่นกับความโกรธเกรี้ยวของอัลตอนนะครับ เพราะว่า เฟสเนี้ยผมแพ้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ 2 เฟสแรกคือแพ้อย่างเดียวเลยนะครับ ผมก็เลยต้อง อยู่ช็อป3ก่อนนะครับ หาตัวอย่างเวฟนะครับ ก็คือหาการ์ดวิชานั่นแหละนะครับ แล้วคือถ้าได้ตัวของเวฟออกมาเร็วนะครับ ก็ รีบขึ้น 5 เลยนะครับ เพราะว่าจะได้รีบไปหาตัวอย่าง Scarlet Witch 5 บาทนะครับ คนนี้แหละที่เขาเล่นตัวอย่าง Scarlet Witch 4 บาทนะครับ ผมไม่ชัวร์นะว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปปิดท้ายซีซั่นนี้หรือเปล่านะครับ เพราะอีกแค่ไม่กี่วันนะก็จะ re-rank แล้วนะครับ ผมก็ คอนเทนต์มันก็มาเรื่อยๆก็จริงแหละ แต่ว่ามันทำไม่ทันนะครับ <laughs> งานโรงเรียนก็เยอะเหลือเกินนะ <laughs> เหมือนครูเก็บกดอะครับ สั่งแบบมาราธอนมาก <laughs>
Perhaps I'll.
อันนี้ผมก็ได้ตัวอย่าง Scarlet Witch 5 บาท แล้วก็ทอมาที่เรียบร้อยนะครับ ตัวหลักเราครบแล้วนะ เนี่ย 3 ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ Blade ทอนะครับ แล้วก็ Scarlet 5 บาท ส่วนการ์ดเสริมเราเนี่ยก็คือโล่ Scarlet ก็มาแล้ว1ใบนะครับ นี่นะครับ โล่ Scarlet นะ buff พลังจาก Scarlet Witch บวก2หน่วยนะครับ ซึ่งถามว่าดีไหมก็คือดีนะครับ จากที่ดูไปเกมที่แล้วนะถ้าเกิดว่า เราได้ อย่างตัวอย่างโล่เนี่ยก็จะ buff เยอะกว่านี้นะครับ ตามเมื่อกี้นะ อันนี้ผมก็ยอมแพ้ไปนะครับ เพราะว่าเราต้องการตัวของความกดเกี่ยวของตอนมา buff all board ให้เราก่อนนะครับ เดี๋ยวนะทำไมตัวผมว่าดู replay อย่างนี้แล้วผมไม่ตัดพูคือยังไงวะ จริงๆอ่ะผมควรจะซื้อโดมสายฟ้านะ แต่ผมลืมนะครับ เหมือนตอนเล่นผมจะไม่ทันสังเกตด้วยนะว่ามีโดมสายฟ้ามาให้นะครับ อันนี้เขาก็เล่นเป็น สายเป็นหมอนะครับ อันนี้เขาน่าจะกำลังจะขึ้น5นะ แต่ว่าเขาไม่ได้ไปต่อนะครับ เหมือนเขาจะเจ็บหนักต้นเกมมาเยอะด้วยแหละ ดูทรงแล้วอะ โล่ Scarlet Witch มาอีก1ใบแล้วนะครับ ผมก็ยอมที่จะขายความโกรธเกรี้ยวของเอาตอนทิ้งนะ เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ มันเอามาแบกเราต้นเกมได้นะครับ แค่นั้นเลย อันนี้ผมล็อกเอาตัวอย่างโซ่ตรวนนะ จริงๆไม่ต้องล็อกก็ได้ครับ แต่ผมกลัวหาไม่เจอนะ ก็เลยต้องล็อกเอาไว้นะครับ อันนี้เขาเล่นเป็น Scarlet Witch 4 บาทนะครับ อย่างที่บอกไปนะ ซึ่งผมขออนุญาตแนะนำเขานิดนึงนะถ้าเกิดว่าเขาดูคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดจะเล่นสายนี้นะครับถ้าอยากการันตีว่าทอจะตัวใหญ่จริงๆเนี่ยแนะนำให้ขายตัวอย่างฮามดาวทิ้งซะนะครับเพราะว่ามันไปแย่ง keyword แอสการ์ดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทอเราได้ buff พลัง2เท่าเนี่ยมันจะเก่งกว่านะ เก่งกว่าฮามดาวนะครับ ฮามดาวจริงๆผมก็เอามานะครับแต่ว่าเอามาแค่ตัวเดียวนะ เฮ้ยปันตัดพูดเลยดิ <laughs> ใจเย็นนะอย่าเพิ่งด่าผมนะ อันนี้ผมเล่นพลาดนะครับผมเผลอไปเอาตัวของทอไว้หน้านะ ทำให้ ตัวอย่างนิกมันยกทอนะครับ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าสกาเลตเราจะ buff ให้คนอื่นได้ไม่เต็มที่นะโดยเฉพาะตัวอย่าง เบลดนะครับ ที่ผมโฟกัสไปทางเบลดนะเพราะว่าเราแพ้มาเยอะนะแล้วเราบวกพลัง เบลดตีแล้วบวกพลังค่อนข้างเยอะนะครับ เราอย่าไปหยองนะกัปตันมาเวลเราไม่ต้องไปหยองเลยฮะ power board เรามันเยอะนะ จริงๆถ้ารู้ว่าเป็นกัปตันมาเวลอ่ะผมจะรีบหาวิวให้ทอแล้วก็เอาทอไว้ตัวแรกๆอ่ะ จะยอมยกทอครับทั้งนั้นอ่ะ นี่นะครับยก ผมไม่ซื้อตัวอย่างนิกอีกตัวนะเพราะว่าผมคิดว่า มันไม่น่าจะ จำเป็นกับเราแล้วนะครับ ทำ8ดาวมันก็ไม่ทันแล้วนะ จริงๆไม่คิดว่า8 <laughs> ไม่คิดว่าจะได้ทำ4ดาว2ตัวได้ซ้ำนะคิดว่าจะจบเฟสนี้ด้วยซ้ำนะครับแต่ไม่ใช่นะ จริงๆถ้าเราจะเอาทอไว้ตัวหลังอย่างนั้นนะครับแนะนำว่าหาโล่มาติดให้พี่แกหน่อยก็ดีนะ รับ damage ไปก่อนนะครับ คือถ้าเล่นอย่างนี้นะครับแนะนำว่าไปโฟกัสตัวของฮามดาวดีกว่าไม่ต้องมีแล้วทออ่ะจริงๆ เพราะว่ามันไปไม่สุดนะครับตัวอย่างทอ ต้องเลือกสักตัวหนึ่งอ่ะตัวใดตัวหนึ่งอ่ะเอาให้สุดไปเลยนะครับ ผมไม่ทำเบส4ดาวนะ เพราะว่า ผมเห็นว่าเขามีหัวใจมังกรนะก็เลยไม่เล่นเบสนะครับเอ้ยไม่ทำเบส4ดาวดิพูดผิด อันนี้ผมไม่ได้ล็อกเอาสกาเลตนะครับ ผมล็อกเอา พลังของสกายไคลินนะ อันนี้ที่ผมเอาเวฟมาไว้ตัวแรกเพราะว่าจำได้ว่าเขามีพามนะครับ มี snipe เราจะให้เบสเจ็บน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าต้องการไปตีตัวอย่าง ฮามดาวนะครับ เราไม่ตายเองนะ เพราะว่าฮามดาวเขามีสะท้อนด้วยนะครับ จริงๆมีโยเนียก็ใส่โยเนียไปก็ได้นะ อันนี้ทอเขาตีดีนะครับ เคลียร์ ดาวค่อนข้างดีเลยนะครับ เฟสนี้ผมแพ้นะครับ เพราะว่า ตัวอย่าง ไอรอนแมน snipe ดีนะครับ Scarlet Witch ผมเหลือกี่ใบใน pool อะเหลือ2ใบนะ ถ้าเกิดจะทำจริงๆ Scarlet Witch 3ตัวก็ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องเอาไปแทนตัวใดตัวหนึ่งนะ นี่นะครับ พางเขา snipe ดีนะ ผมอุตส่าห์ไปหลบก็ยังจะตามมาหลอกหลอน <laughs> นะครับ นี่ครับเห็นผมที่ผมไม่อยากให้ ตัวอย่าง เบลดมันไปตีนะครับ เพราะว่า power เขา buff ทุก turn นะ แล้วก็ มันไม่ดีอ่ะ อันนี้ขอแนะนำหน่อยได้ปะ ตัวอย่าง ทออ่ะไม่ควรเอามาเยอะนะครับ ไม่ควรลงเยอะนะ เพราะว่ามันจะไปแย่งกินกับไอ้ทอที่ power มันเยอะไปทุนเดิมอยู่แล้วนะ อันนี้ก็แลกๆกันไปนะครับ เป็นตาที่ <laughs> แม่มด2คนมาประชันพลังกันนะครับ เนี่ยจริงๆผมทำ Scarlet 2ดาวอีกตัวหนึ่งได้เลยนะ อันนี้ผมเอา มาหลบไว้ตัวแรกๆเลยนะครับ ผมไม่ชัวร์นะว่าทำไมเขาถึงเอาพามไป snipe ตัวหลังอย่างนั้นนะครับ แต่ที่แน่ๆคือเขาทำพลาดแล้วนะ เนี่ยครับ คือถ้าเกิดว่า Scarlet ผมเล่น Scarlet 4บาทของเขานะ power ผมก็จะได้แค่นี้ครับ ตัวเบลดของผมอ่ะ มันไม่ขึ้น 400 แน่ๆนะครับ นอกจากว่าเกมมันจะตึงจริงๆนะ อันนั้นถึงขึ้น 400 ให้นะครับ เบสเราจัดว่าตีสวยมากเลยนะ เสียดายทอเขาเคลียร์ทอของเราไม่ได้นะ ไม่งั้นจะได้ยื้ออีก นิดนึงนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe ไว้ให้หน่อยนะครับ เพราะไปดูเปอร์เซ็นต์มาแล้วคนที่ยังไม่ติดตามเนี่ย เกือบ 70% เลยนะครับ โอเคครับก็ ตอนนี้ผมใกล้ที่จะ 500 ซับแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า 500 ซับเมื่อไหร่เนี่ย ก็อาจจะมีกิจกรรมมา ให้ร่วมสนุกนะครับ ก็อย่างเช่นจัดแข่งเกมนี้แหละนะครับ ก็จริงๆก็คือในหัวก็ มีความคิดที่จะจัดแข่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ารอฤกษ์งามยามดีก่อนนะครับ ก็คือตอน 500 ซับนะครับ เดี๋ยวจะประกาศอีกทีนะ ถ้าเกิดว่าซับถึงเมื่อไหร่นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ